สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดมากระดิ่งเนาะจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องเขยหล่าพี่น้อง วันนี้ก็อยู่สวนพี่น้องเลย ยามค่ำๆมาหดผัก หดผักหดสวนเนาะ อันนี้ก็คือ ดอกหอมป้อพี่น้องหรือว่าผักชีไทยนะมันกำลังเป็นหมาก งามเลย ถัดมาสีเหลืองๆผู้เปิดมาเลยเห็นก่อนนี่ก็คือ ดอกผักชีลาวพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวอันนี้เนาะ งามขนาดเลย ยามค่ำๆ มื้อเช้านี้บ่ได้หดสวนบัดนี้เราก็เลย มาหดสวนเนาะคนหดสวนกับ บ่แม่นผู้ใด คือ น้องสาวหล่าเพิ่นกำลังหด
สวัสดีพี่น้อง
หดสวนหรือปล่อยน้ำมันเฮ้ย
โอ้ยข่อย ป้าสบายดีก่อนนี่
อืม อันผู้หดอยู่ตอนนี้ก็คือต้นมะเขือ
อือ
ต้นมะเขือกับ
นี่มันคืออะไรเนี่ยว่าไปได้ออกไปปลูกเลยหวานคานี่จะปลูกคานี่เลย
ปลูกอันนี้เลยบ่
เออเยอะ
บ่มีหม้องปลูกปลูกเอาเอาไปปลูกเท่านี้ซับแต่ท่อแตก
เออบ่ต้องเลยบ่ได้เอาไปปลูก
ตัว อ่า
มันเขตนี้ถอเบิด
อืมต้นมะเขือแล้วก็ ผักกะพูเอากินกับลาบซี้นซึ่งลาบซี้นก็มีแล้วในกระโตก เออเปิดเห็นอยู่แต่บ่ได้กินมันดิบ
หาพี่ว่า มันเป็นดอกแล้วเลย
มักพริกนะเป็นหมากแล้ว
เออเดี๋ยวนะ
หลายหมากแล้วได้ มองผู้ปลูกนะยังบ่เป็นเนาะ ตัวหว่านเป็นก่อนโอ้ยตัวหว่านงามก็อีก เป็นหมากเลยพี่น้องพริกเฮาพริกหว่าน เป็นเสย งามขนาด นี่หมากมันนี่ พอดีหักปั๊วโลดนี่ อืมคือบ่โฟกัส มันใกล้เกิน โอ้ ไปโฟกัสแต่ใบ
มาเกียเลยโฟกัสมา
<laughs> มีสองหมากต้นนะก็มี
นี่
<laughs> เดี๋ยวมาดู เอาเวลาจังไปเลี้ยวหม่องดอกไม้หลายๆ ดอกไม้ก็บ่แม่นดอกหยังดอกดอกผักชี ผักชีลาวกับผักชี ไทย หอมเฮานี่ก็งามงามหอมบัวนี่ มันกำลังสิเป็นหัวนี่มันกำลังสิขึ้นเป็นหัวพี่น้องนะเห็นบ่เนาะหัวมันนะอันนี้สิเอาไว้เฮ็ดแนวหัวมันนี่สิเอาไว้เฮ็ดแนวกินแต่ใบมันก็กินจนบ่หวั่นบ่ไหวแล้วมันหลายเกินมีทั้งหมดห้านานนี่เนาะผักบัวนี่เราก็เลยกินบ่หมดจักเทื่อให้ญาติพี่น้องนำก็บ่หมดอันนี้ก็คือสะระแหน่สะระแหน่นี่ก็ป๊าดโธ่งามโพดโพเขียวหลึมๆเลยสะระแหน่นี่ก็ได้แต่อย่างเดียวที่มีในสวนนี่แหละก็มีต้นเดียวกระเทียมพี่น้องต้นกระเทียมจงใช้ตอนตำมะฮุงหลายๆเลยเขาเจ้าแกงเขามาช่วงงานทพอนะมันก็เลยเกิดอันเดียวบ่ได้ตั้งใจปลูกมีอันเดียวเพราะว่าบ่ได้ปลูกกระเทียมในงานบัดโหดไปโหดมาไปเรียกว่าอ้าวมีต้นกระเทียมกำพร้าต้นหนึ่ง <laughs> แค่นั้นอันอื่นนะมีหลายอย่างมีหลายอันหลายแนวตะไคร้ก็เป็นแถวไปเข้าป่าทางนอกกับน้องดำกับแม่เพิ่นก็วุ่นวายกับสัตว์สัตว์นาสินี่หลายเกิน
จับไก่น้อยเขาขังว่าเห็นแต่เฮ้ยนั่นน่ะ
ขี้แยก ว่างค่อยเขา
นี่ในนานูนนี่
ในหน้าโน่นใช่บ่นี่มีอันนี้บ่ออกเลยบ่ต้องหดดอกเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
จักสงสัยผักหอมบ่ออกจักดีหดแล้วตอนน่ะเออไปพุ่นละผักบัวนี่ก็สิไว้เฮ็ดแนวคือกันหัวมันนี่
มาลุ้นกันว่าน้องสดาปลูกมันสิมีหัวบ่
กิน อันนี้บ่เฮ้ยผู้จะปลูกนะจะปลูกมื้อนี้น้องสลากับน้องมินนี่ปลูกมันสิมีบ่หัวมีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยคันหัวฮ่าๆเอาหดเองบัดนี้งามอีหลีพี่น้องเอ้ยผักบัวเฮาช่วงนั้นมันเป็นดอกหลายเลยแม่เพิ่นเอาไปนึ่งป๊าดโตหวานนี่รอกินนะ <laughs> จนกินบ่อยากหมดดอกมันเอาไปนึ่งนะหวานขนาดผักบัวนี่ช่วงมันเป็นหัวนี่ต้องรดน้ำหลายๆพี่น้องรดน้ำหลายๆให้มันหัวมันใหญ่ได้น้ำอยู่เฮิงน้ำมันซึมเข้าเฮิงเลยหัวมันจังใหญ่มันจะงามบัดปลูกปีหน้าเนาะคันหัวลีบหัวน้อยก็ปลูกปีหน้าก็อย่ามันบ่งามเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงให้หัวมันใหญ่ที่สุดฝุ่นก็ซ้ำสิใส่ใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียวฝุ่นขี้ไก่กับฝุ่นขี้งัวขี้ควาย บ่ใส่เน้นฝุ่น บ่ใส่ปุ๋ย มีแต่ฝุ่นเนาะแบบธรรมชาติเลย ไร้สารตกค้างแล้วนะ ฉีดไปโลดพู้อย่างไวนี่ อันทางนั้นมะเขือ ต้นมะเขือ อันนั้นก็มะเขือ อันนี้ต้องใช้ต้นมะแห้งตัวนี้ มาแหวงเนาะมันคือแตกจากๆแต่มันคือบ่เป็นหลอดไป นี่ต้นมะแหวงพี่น้อง อันนั้นหอมพลัง อ่าตัว ระบบระบบไก่แล้วนะ หอมพลังตัวนั้นเขาเรียกว่าหอมปีเนาะ อืมอยากย้ายไปทางเทิงก็ย้ายไปบ่ได้เอ้า จัดไปโลดนานผักบัวตอนนี้ นานนี่แหละงามกว่าหมู่กับนานนี่หักหมดเลย งามเกิน อ้าว นานนี่โคตรงามเลย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
นะ
เป็นหัวอยู่ได้เลย อันนั้นน่ะ
เป็นเออเป็นหัวแต่ว่า
โอ้ย อีเมียใส่ให้ปูเดี๋ยวเนาะปีหน้านี่เนาะ
เอา มันเป็นหัวบ่อย
ว่าแต่เกิด ว่าแต่เกิดข้างกระปู
มันก็ปลูก เทื่อเดียว
เป็นหัวสับ
เป็นหัวซะ เสียใจเนาะ
เสียใจแล้ว
<laughs> พี่นาสิได้ปลูกอีก
ปีหน้าที่จะปลูก
<laughs> ก็เราดีใจอันนี้เสียใจ หัวซิงไข่เฮานี่ทางนี้ผัดงามเนาะเฮ้ยเนาะ นี่แหละ
โดนหนักลาย
บ่ทางนี้ก็โดนผัดบ่อยากงาม ทางนี้กินละ
เขาจะพยายามมาตอบ
อันนี้ก็คือคะน้าพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นดอกเลยคะน้าก็ได้ บ่ค่อยได้เอาไปกินจักเทื่อพี่น้องว่าเอาไปลวก ลวกกินกับป่นก็ได้เนาะเฮาสิลองมึงอยู่จักเทื่อเอาไปลวกกินกับป่นกบป่นปลา จนว่าตรงนี้ แก่จนใบ หมดกินหมดแล้วใบมันก็ได้ มันแก่หมดเลย นี่ตัวนี้เพิ่นยังงามอยู่ หลาย อันนี้มี
เพื่อข่าวมันตี
ดอก ใบแมงลักตัวนี้ อันนี้โหระพา อันนี้ผัก ผักแพรวหรือว่าผักไผ่ก็ได้เนาะเอิ้นบ่คือกัน เอิ้นผักแพรวก็ได้เอิ้นผักไผ่ก็ได้เนาะ อันนั้น ผักอีตูไทยหรือว่า ผัดผักกะเพรา ผักกะเพราลี่อยู่วงนี้ อันนี้ผักกะเพราลี่ต้นไม้ข้อใหญ่เฮา ชุมนี้เอาออกมาปลูกนี่ยังบ่เป็นดอกซ้ำ เออกำลังเป็นดอกแต่ยังบ่ทันเป็นหมากมัน หมากพริกเฮานี่ ตัวผู้อยู่ในน้ำรถ เป็นหมากเลย กลับมาบัดนี้แก้เสื้อ ร้อนแรงบ่หรือหนาว หนาวแรง ร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนเลย
ยังจะโต
ไปไปพ่อ ปิดน้ำ
อะไร
เฮ็ดหยัง เฮ็ดซะ ลองมัน
พูดให้กันเลย
มันสิทับต้นนั่น อันนี้มุนซะแล้วเนาะ
เอาลง เอาดำมาเข้าน้ำ น้ำ
โอ้ยยังบ่แล้ว
ยืนกับมันนะ
เนี่ย
ยืนกับมันนะ จะเปิดหัวเปิด
ขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องนะ ยังบ่พอเอ้า เดี๋ยวมา
นี่ไงคือ
มันกินอันนี้ซื่อแมงผู้มันตอบตาน่ะหนึ่ง
ถ่ายรูปไปเลย
สอง หนึ่งสอง พอขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี